ไพ่ขอเล่าเรื่อง ดวงประจำวันที่ 22 มกราคม วันนี้ไพ่บุคคลขึ้นเยอะมาก แต่มันจะมีภาพของคุณน่าจะเป็นคุณก็คือควีนเพนทาเคิลเนาะ คือมันมีภาพบุคคลขึ้นเยอะจนแฮปปี้ไม่แน่ใจว่า สามารถมันคงไม่สามารถเป็นคนเดียวกันได้แล้วแหละ มันคงจะเป็นเขาเรียกว่า ตอนนี้ มีหลายคนสนใจในตัวคุณมากๆและมีหลายคนที่เขากำลังอัปเกรดตัวเอง เพื่อให้มีเนี่ยอารมณ์แบบทุนทรัพย์เพียงพออ่ะ ต้องเรียกว่าทุนทรัพย์เพียงพอเพื่อจะเข้าหา ผู้หญิงที่เป็นราชินีเหรียญคือเขามีกินมีใช้ คุณเป็นลักษณะของคนที่มีกินมีใช้นะคะหมายถึงว่าบางคนก็คือมีเงินเลยบางคนก็คือ อยู่ได้ด้วยตัวเองสบายๆแล้วอะไรเงี้ยแบบผ่านเองตัวเองแบบเก่งอ่ะคือคุณเป็นคนเก่ง และดูดีทุกคน ที่จะเข้ามา มันมีคนเก่าที่เคย ที่เป็นคนที่อีโก้สูงก็อยากมามอบความรักให้คุณเหมือนกัน มีทั้งเด็ก ทั้งผู้ใหญ่เท่าๆคุณ โตกว่าคุณนิดนึงก็มี พวกเขา เนี่ยมันเป็นภาพเนี้ยมันคือการที่จะพยายามฝ่าฟันเข้ามานะ มันจะเป็นภาพที่จะพยายามเข้ามา เพื่อหาราชินีเหรียญคนนี้ก็คือเป็นคนที่มันแบบอยู่พร้อมได้ด้วยตัวเองนะคะนั่งมองเด่นตัวเองอยู่ในโลกของตัวเอง คุณมีกำแพงของคุณขึ้นมา คนที่เคยจบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วก็จะมาเหมือนกัน คนใหม่ๆก็จะมาเหมือนกัน และรวมๆแล้ว มีคนมองคุณจากระยะทางไกลโลกโซเชียลเยอะมากตอนนี้ ที่สนใจในตัวคุณ สนใจอยากจะเข้ามาหา มันอาจจะไม่ได้ขึ้นภาพความรักมากแต่ มันมีคนที่รักคุณอยู่ก็คือคนเก่า คนที่เคยสานความสัมพันธ์กันมากก็คือเขายังรักอะไรอาวรณ์อยู่ยังเสียดายความสัมพันธ์อยู่ ส่วนคนใหม่ๆ ตอนนี้เขาคิดว่าเขาน่าจะต้องใช้ความพยายามสูงเขาได้แต่มองอยู่กับโลกโซเชียล แต่พวกเขาทุกคนสนใจคุณมากๆวันนี้คุณจะได้แบบ รับการจับตามองสนใจทางโลกโซเชียลหรือ การอยู่ในสังคมหรืออะไรต่างๆนานา บุคคลเหล่านี้สนใจคุณมากๆคุณน่าจะมีลักษณะที่สวยเด่นพิเศษ มันเหมือนราชินีเหรียญเป็นคนดูดีอ่ะเป็นคนที่พร้อม ที่ควรแบบคนคนหนึ่งอยากจะได้มาเป็นคู่รัก ฉะนั้นก็ถ้าเกิดเขาเข้ามาเยอะกันขนาดนี้ คิดดีๆค่ะ คิด ให้นานๆใช้เหตุผลใช้ใจและอย่าคุยหลายคน แฮปปี้ไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องนี้เพราะว่า เขาก็เสียเวลาเหมือนกัน เราก็เสียเวลาเหมือนกัน และถึงในที่สุดบางคนก็เลือกใครไม่ได้เพราะสับสน มันก็จะเสียทุกคนไป มันเหมือนกัน ที่เรามีหลายคนนั่นแหละ แต่แค่ยังไม่ได้มีชื่อความสัมพันธ์ มันเหมือนไม่ผิด แต่ที่จริงแล้ว เป็นสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดและกลายมาเป็นค่านิยมในปัจจุบัน อันนี้อาจจะมีคนไม่พอใจแฮปปี้ได้แต่ ทำไมถึงไม่มีสิทธิ์จะเลือกล่ะ มีสิทธิ์เลือกค่ะ ก็เหมือนคนที่เข้ามาทั้งหมดนี่แหละ คุณมีสิทธิ์เลือก แต่ คุณไม่มีสิทธิ์ไปคุยแบบแฟนทั้งหมดทุกคน ทุกคนเขาก็มีความหวัง มีความต้องการ มีเวลาของเขา มีการเสียเวลาสละเวลาชีวิตมา เพื่ออยากจะคุยสานสัมพันธ์กับใครสักคน แฮปปี้ก็เลยมองมุมนี้เนาะ ฉะนั้นก็สโลแกนเดิมตอนนี้ขอให้คุณดำรงอยู่ในคิดดีทำดีพูดดี ไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนตัวเอง และอย่ารีบแค่ว่าอยากจะมีคู่ มีแฟนอะไรเงี้ยอย่ารีบ เพราะว่าถ้าเกิดรีบแล้วมันเจอของไม่ดีปั๊บคนไม่ดี มันเสียเวลาชีวิต อย่ารีบ แฮปปี้เน้นได้เท่านี้ ค่อยๆศึกษาดูกันไปเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนั่นแหละ แต่ก็อย่าให้มันมากเกินกว่าความสัมพันธ์กับใคร ถ้าเกิดเกินแล้วต้อง ถึงจุดตัดสินใจก็ต้องตัดสินใจนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ